สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ 15 สิงหาคม 2565 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่แปลกใช่ไหม <laughs> อยู่ดีมาวิเคราะห์นะครับว่า ตอนนี้ ก็เป็นช่วงนะ ช่วงที่มันกำลังขึ้นนะครับเซ็ตมันกำลังขึ้น เราก็ต้องมาพูดตอน เซ็ตขาขึ้นใช่ไหมนะครับ โอเค ลักษณะของเซ็ตจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะ ปึ๊บ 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 เห็นไหม มันจะซิม ประมาณนี้เห็นไหม อันนี้คู่กับอันนี้ อันนี้คู่กับอันนี้นะครับ อันนี้ก็จะมาคู่กับอันนี้ถูกไหม เพราะฉะนั้น นะครับ มันก็หมายความว่า ชุดนี้มีโอกาสขึ้นมากับชุดนี้นะครับ นั่นหมายความว่าโอกาสที่มันจะเด้งนะ เด้งขึ้นมาถึง 1,640 1,664 มีนะครับ มีละ เพราะว่า ส่วนตัวผมก็นู่นเลยนะ ตอนแรกรอ 1,400 1,200 นะครับ พวกไม่ลงมานะพวกไม่ลงมา ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ลงมาก็ไม่เป็นไร แล้วก็มารอดูตรงนี้ดีกว่านะ มีโอกาสขึ้นไปนะ มีโอกาสขึ้นไปแบบนี้นะครับ ตรงนี้ 1,640 1,644 นะ แนวรับอยู่ที่ 1,600 นะครับ ถ้าหลุด 1,600 ดูไม่ดีนะสำหรับตัวเซ็ต คราวนี้เรามาดูหุ้นรายตัวกันดีกว่า CPALL เป็นแนวโน้มขาลงเป็น sideway down อยู่ในกรอบ 57 บาท 75 สตางค์ถึง 62 บาทนะ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ 57 บาท 75 สตางค์ คนไม่มีของไม่เทรดนะ เพราะว่าเป็นแนวโน้ม sideway down นะ ถัดมา IVL เป็นแนวโน้มอะไรฮะ แนวโน้มอะไร แนวโน้มขาลงนะ เพราะอยู่ ข้างล่าง EMA 75 แนวรับอยู่ที่ ตรงนี้ 41 บาท 75 สตางค์นะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย 41 บาท 75 สตางค์แล้วก็มาตรงนี้ โอเค 38 บาท 75 สตางค์โดยมีแนวต้านอยู่ที่ 46 บาทนะสำหรับตัว CPALL นะ คนที่มีของหลุด 41 บาท 75 ไม่ดีนะ คนที่ไม่มีของรอ 38 บาท 75 ดีกว่า 38 บาท 75 36 บาทอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวถัดมา นี่ไง กลุ่มโรงพยาบาลใช่ไหมกลุ่มโรงพยาบาลมันกลุ่มที่มานะ กลุ่มที่มานะ กลุ่มโรงพยาบาลเนี่ย บำรุงราษฎร์โอ้โห ขึ้นมา สุดยอดมากนะ เรามาหาแนวต้านของเขาดีกว่า นี่ไง แนวต้าน แนวรับแนวต้านก็ไม่ยากนะ เราก็ตีแนวรับแนวต้านมา เราก็ตีจาก time frame ใหญ่ๆมาเลยนะ time frame ใหญ่ๆมาเล็กนะเหมือนกับเราดู เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย นี่ไง เราฉายดูภาพ overview ก่อนนะ แล้วก็ค่อยมาดูซูมไปเรื่อยๆนะ แบบนี้ แบบนี้นะ ถ้าเราตีถูกต้องนะ มันก็จะ ตรงกับแนวที่แต่ละแนวนั่นแหละของแต่ละ เห็นไหม เราก็จะได้มาแล้วนะครับ แนว ต้านนะ เป้าหมายบำรุงราษฎร์นะ 199 บาทนะ 199 บาท ถ้าจะเป็น2เขียว 2เขียว 198 บาท เป็น2เขียวนะ แต่ว่าถ้าเทรด2เขียวนี่ โอ้โห ค่อนข้างเสียเปรียบนะ เข้าไปตอนนี้ค่อนข้างเสียเปรียบนะ เพราะว่าอะไร Risk Reward Ratio ไม่ได้เนี่ย ได้เท่านี้เอง ได้จิตหนึ่ง โดนเท่านี้นะครับ เพราะว่ามันเป็น อันนี้เป็นแนวต้านใช่ไหม มีโอกาสขึ้นไปแล้วโดนตกลงมาแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าจะรอแถว 180 175 ดีกว่านะ ดีกว่ามาไล่ตอนนี้นะครับ หรือว่าถ้ามันยืนเหนือ 200 บาทก็ซัดได้นะ ยืนเหนือ 200 บาทก็ซัดได้นะ เพื่อเอาไปขายที่ 230 บาทนะ ถือว่าสวย กลุ่มแบบ กลุ่ม โรงพยาบาลถือว่าสวยนะครับ กลุ่มแบงก์ KBank เป็นแนวโน้ม ไซด์เวย์นะ อยู่ในกรอบ 139 บาทถึง 153 บาทนะครับ 139 บาทถึง 153 บาท ใครจะเทรดก็เทรดได้นะครับ แต่ว่าคุณต้องวาง stop loss ไว้ดีๆแล้วกัน 144 บาทนะ ถ้าหลุดก็ต้องโยนทิ้งแนวต้านอยู่ที่ 153 บาทนะ ถัดมา BDMS เหมือนกันไหมรูปแบบเหมือนกันกับตัว บำรุงราษฎร์นะ หาเป้าสิ เป้าอยู่นี่เลยนะเป้าอยู่ที่31 บาทนะ โอเคนะครับสำหรับตัว BDMS แนวรับอยู่ที่26 บาทเป้าหมายอยู่ที่31 บาทนะเป้าหมายอยู่ที่31 บาท Risk Reward Ratio ได้ไหมถามว่า ได้ไหม ก็พอได้นะ เฮ้ยไม่ใช่ดิ28 บาท 25 สตางค์ ตรงนี้ใช่ไหม ปึ๊บ28 บาท 25 สตางค์ ได้9โดน8ถามว่าคุ้มไหมก็ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ นะครับหรือว่าคุณจะวาง stop loss ไว้สัก27 บาทอะไรเงี้ย27 บาทใช่ไหม เนี่ยแบบนี้ก็คุ้มนะ ถ้าหลุด27 บาทโยนถึง31 บาทขายอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ถึงจะคุ้มนะแต่ว่าถ้าวางไว้26 บาทไม่คุ้มนะ ถัดมา บ้านปูเป็นแนวโน้ม sideway นะ sideway up อยู่ในกรอบ12 บาทถึง13 บาท 50 สตางค์เทรดตอนนี้ไม่คุ้มนะเพราะว่าโดนนี่เยอะนะอย่างที่บอกนะถ้าโดนเยอะขนาดนี้ได้แค่ นี้เองนะครับไม่คุ้มที่จะเทรดนะผ่านดีกว่า รอแถว12 บาทคนที่มีของ ระวังแรงขายที่13 บาท 50นะ ถัดมา Delta นะ Delta ขึ้นมาอยู่แนว Fibo ที่ 50% นะ100เอ้ย538นะครับ538เป้าหมาย600 บาทนะ600 บาท ใครที่ยังคงดอยอยู่ ก็อยู่ตรงนี้นะ168 160นะ680 680นะครับ คนที่มีของตอนนี้ถ้าหลุด496ต้องโยนทิ้งนะ496ต้องโยนทิ้งนะครับ คนที่ไม่มีของไม่ใช่จังหวะเข้าซื้อแล้วล่ะตอนนี้ ถัดมา JMT JMT สวยนะ JMT สวยนะครับ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่75 บาท นะแนว ต้านอยู่ที่88 บาทนะครับ ถือว่าโอเคนะคนไม่มีของก็ถือว่าใช้ได้นะ ถือว่าใช้ได้78ใช่ไหม โดนเท่านี้ ได้ 78 ได้ 13ได้ 13 นะครับ ถือว่าคุ้ม Advance แนวโน้มขาลง sideway down ด้วยนะ sideway down ด้วย แบบนี้ไม่เทรดนะครับ ไม่เทรดเนาะ sideway down อยู่ในกรอบตรงนี้เอาให้ไปนะ ถ้าหลุด 194 บาท 50 สตางค์ไม่ดีนะสำหรับตัว Advance ถัดไป PTT เป็นแนวโน้ม sideway อยู่ในกรอบ 32 บาท 75 สตางค์ถึง 38 บาท 50 สตางค์นะ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ 36 บาทนะ หลุด 36 บาท เลิกคุยนะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ เอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะ แล้วก็สำหรับใครนะครับสำหรับเดือนนี้นะเป็นเดือนวันแม่นะครับ เดือนวันแม่แห่งชาตินะ ผมก็จะมีการสอนฟรีนะครับ สอนฟรีนะสำหรับใครที่อยากเรียนรู้ระบบเทรดแบบ Money Better นะครับ วิธีการอ่านกราฟนะ แนวโน้มขาขึ้นขาลงนะก็สามารถไปเจอกันได้นะครับ ที่โรงแรมอะไรวะ เดี๋ยวผมแจ้งอีกที <laughs> เดี๋ยวผมเขียนไว้ในโน้ตแล้วกันนะ เดี๋ยวผมเขียนไว้ในใต้ description นะครับว่าไปเจอกันได้ที่ไหนนะครับ วันที่ 20 นะ วันที่ 20 ช่วง 11 โมงถึง 11 โมงถึง 4 โมงเย็นนะครับ ใครสนใจอยากเรียนรู้นะครับ ไปได้ฟรีนะ ฟรีนะครับ วันนี้จัดให้เต็มๆ แล้วก็คุณก็จะได้เห็นอีกขั้นหนึ่งของระบบเทรดนะครับ ที่ว่าไม่ต้องเทรดเองนะครับ เราทำมาจนถึงขั้นที่ว่าเทรดอัตโนมัติละนะครับนะสำหรับใครที่อยากเรียนรู้นะครับ ว่าเฮ้ยมันทำยังไงวะเนี่ยมันทำได้จริงหรือเปล่านะครับ ไปเจอกันได้ที่งานนะครับ วันที่ 20 นะ ก็รับจำนวนจำกัดนะครับ ตอนนี้ผมรับอยู่ที่ 150 คนนะครับทำบุญทั้งทีก็ทำเยอะๆเลยนะครับ มาเจอกันได้นะ วันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ